โดนขุดเบลล่าราณีแย่งซีนแต้วยาย่า เรียกว่าย้ายฝั่งแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากโดนขุดคลิปเบลล่ารับรางวัลพร้อมแต้วณฐพรโยงดราม่าแย่งซีนรีบให้อภัยใหม่ดาวิกา ชาวเน็ตขุดคลิปเบลล่าแต้วเจมจิรับรางวัลโยงดราม่าแย่งซีนกลายเป็นดราม่าอีกจนได้ หลังที่ก่อนหน้านี้ทางด้านสี่นางเอกแก๊งมอม้าออกมาเมาส์ในรายการเพื่อนใหม่ถึงเรื่องโดนดารากันซีนและถูกโยงไปที่นางเอกสาวเบลล่าราณีหลังเคยไปร่วมงานแฟชั่นในงานเดียวกัน ล่าสุดเพจดังอย่างอรรถรสได้ออกมาแชร์คลิปจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก เป็นคลิปงานประกาศรางวัลงานหนึ่งที่เบลล่าแต้วเจมส์จิรายุขึ้นไปรับรางวัลโดยเบลล่ารับช่อดอกไม้ก่อนจะเดินไปหยิบรางวัลและเป็นตัวแทนพูดซึ่งเจ้าของโพสต์ระบุว่ามาสามคนเหมาคนเดียวสามอย่างดอกไม้ถ้วยรางวัลตัวแทนพูดพร้อมข้อความระบุว่าไถฟีด ติ๊กต็อก เล่นลงมาเจอคลิปที่กำลังสร้างกระแสเป็นคลิปที่พูดถึงประเด็นว่าเบลล่ากันซีนแต้วแบบมาสามคนเหมาคนเดียวสามอย่างจากนั้นเลยเข้าไปส่องคอมเมนต์งานนี้หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้แพร่ออกไปชาวเน็ตก็ถาโถมเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายโดยระบุว่าก็ดึงนะให้แต้วถือก็ได้ช่วยกันละครเรื่องเดียวกันกระจ่างมากกว่าเดิมทำไมไม่แบ่งกันสาวเขาจับแล้วก็ควรปล่อยนะตัวเองเริ่มตั้งแต่เดินมาแทรกตรงกลางละเห็นหน้าแต้วสงสารเลยค่ะอันนี้แรงเด้อ ทางนี้ดราม่าดังกล่าวก็ยังคงไม่จบสิ้นถาโถมมาอย่างเรื่อยๆซึ่งคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเจ้าของดราม่าอย่างเบลล่าราณีนั้นจะออกมาพูดเรื่องนี้อย่างไรบ้าง